สาระความรู้พื้นฐาน รายวิชา วิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่อง สารและการจำแนกสาร ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง 1. อธิบายสมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมีของสารได้ 2. อธิบายความแตกต่างและจำแนกธาตุ สารประกอบ สารละลาย และสารผสมได้ 3. จำแนกสารโดยใช้เนื้อสารและสถานะเป็นเกณฑ์ได้อย่างถูกต้อง สวัสดีครับ วันนี้ลุงไอน์สไตน์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง สารและการจำแนกสาร ทราบหรือไม่ครับว่า สารที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันนั้น มีหลายประเภท ซึ่งแต่ละประเภทก็มีความแตกต่างกัน และนั่นจึงเป็นที่มาของบทเรียนในวันนี้ ซึ่งลุงไอน์สไตน์จะได้อธิบายให้ฟังอย่างชัดเจน พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมีของสาร สมบัติของสารเป็นลักษณะเฉพาะของสารชนิดนั้นๆ ซึ่งสามารถบ่งบอกได้ว่าสารนั้นคืออะไร สมบัติทางกายภาพของสาร เป็นสมบัติที่สังเกตได้จากภายนอก เช่น สี กลิ่น รส การละลาย ความแข็ง ลักษณะผลึก สถานะ การนำความร้อน นำไฟฟ้า จุดเดือด จุดหลอมเหลว ความหนาแน่น สมบัติทางเคมีของสาร เป็นสมบัติที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบภายในของสาร ที่แสดงให้เห็นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หรือเกิดปฏิกิริยาเคมี เช่น การเกิดสนิมเหล็ก การเผาไหม้ การสังเคราะห์ด้วยแสง ความแตกต่างและการจำแนกธาตุ สารประกอบ สารละลาย และสารผสม เรามาดูกันนะครับว่า ความแตกต่างและการจำแนกธาตุ สารประกอบ สารละลาย และสารผสมนั้น มีความแตกต่างกันอย่างไร ลุงไอน์สไตน์มีวิดีโอให้ความรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาศึกษาพร้อมๆกันเลยนะครับ
เราสามารถจำแนกสารโดยใช้สมบัติต่างๆเป็นเกณฑ์ได้ดังนี้นะครับน้องๆ 1. ใช้สถานะเป็นเกณฑ์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นของแข็ง ของเหลว และแก๊ส 2. ใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสม 3. ใช้การละลายน้ำเป็นเกณฑ์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสารที่ละลายน้ำได้กับสารที่ไม่ละลายน้ำ 4. ใช้ความเป็นกรดเบสเป็นเกณฑ์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสารที่มีสมบัติเป็นกรด สารที่มีสมบัติเป็นเบส สารที่มีสมบัติเป็นกลาง 5. ใช้การนำไฟฟ้าเป็นเกณฑ์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสารที่นำไฟฟ้ากับสารที่ไม่นำไฟฟ้า 6. ใช้การนำความร้อนเป็นเกณฑ์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสารที่นำความร้อนกับสารที่ไม่นำความร้อน
เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับความแตกต่างและการจำแนกธาตุ สารประกอบ สารละลาย สารผสม คงจะพอเข้าใจกันนะครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกสารโดยใช้เนื้อสารและสถานะเป็นเกณฑ์ และเช่นกัน ลุงไอน์สไตน์มีวิดีโอให้ความรู้ ถ้าพร้อมแล้วเรามาศึกษาพร้อมๆกันเลยนะครับ
สารที่อยู่บนโลกของเรานั้น ถึงแม้ว่าจะมีอยู่มากมายหลายชนิด แต่ประเภทของสมบัติของสารก็ไม่ได้มีมากตามจำนวนของสารนะครับน้องๆ ซึ่งเราสามารถจำแนกสารโดยใช้สมบัติต่างๆเป็นเกณฑ์ได้ดังนี้ครับ 1. ใช้สถานะเป็นเกณฑ์ 2. ใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ 3. ใช้การละลายน้ำเป็นเกณฑ์ 4. ใช้ความเป็นกรดเบสเป็นเกณฑ์ 5. ใช้การนำไฟฟ้าเป็นเกณฑ์ 6. ใช้การนำความร้อนเป็นเกณฑ์ การแบ่งสารโดยใช้สถานะเป็นเกณฑ์ สามารถแบ่งสารออกได้เป็น 3 ประเภท คือ ของแข็ง ของเหลว และแก๊สครับ สมบัติของสารที่อยู่ในสถานะของแข็งคือ อนุภาคภายในจะอยู่ชิดติดกันมาก และจัดเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ ทำให้อนุภาคภายในเคลื่อนไหวได้น้อยมาก ดังนั้นของแข็งจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างครับ ตัวอย่างของของแข็งได้แก่ ไม้ เหล็ก ทองคำ และหิน เป็นต้นครับ สารในสถานะของเหลวจะมีอนุภาคภายในอยู่ห่างกันและไม่เป็นระเบียบ ดังนั้นอนุภาคจึงสามารถเคลื่อนไหวได้ทำให้ของเหลวไม่สามารถรักษารูปร่างให้คงที่ได้ โดยรูปร่างของของเหลวจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุครับ ตัวอย่างของของเหลวก็อย่างเช่น น้ำเป็นต้นครับ สารที่อยู่ในสถานะแก๊สจะมีอนุภาคภายในที่อยู่ห่างกันมาก จึงทำให้มีที่ว่างระหว่างอนุภาคมากตามไปด้วย ดังนั้นอนุภาคจึงสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระและไม่เป็นระเบียบ สารที่อยู่ในสถานะแก๊สจะฟุ้งกระจายเต็มภาชนะเสมอ และไม่สามารถรักษารูปร่างรวมถึงปริมาตรให้คงที่ได้ครับ ตัวอย่างของแก๊สได้แก่ แก๊สไฮโดรเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สออกซิเจน เป็นต้นครับ การแบ่งสารโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ สามารถแบ่งสารออกได้เป็น2ประเภทคือ สารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมครับ สารเนื้อเดียวคือสารที่เรามองด้วยตาเปล่า แล้วสังเกตเห็นเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทุกส่วนครับ โดยสารเนื้อเดียวนั้นอาจมีองค์ประกอบของสารเพียงชนิดเดียว อย่างเช่น น้ำบริสุทธิ์ และเกลือแกง หรืออาจมีองค์ประกอบของสารมากกว่า1ชนิด อย่างเช่น น้ำปลา ก็ได้นะครับน้องๆ วิธีการทดสอบสารเนื้อเดียวที่มีองค์ประกอบของสารมากกว่า1ชนิดก็คือ นำสารนั้นไปทดสอบสมบัติของสารครับ โดยถ้าสารนั้นแสดงสมบัติเหมือนกันตลอด ไม่ว่าจะนำส่วนใดของสารไปทดสอบ ก็จะถือว่าสารนั้นเป็นสารเนื้อเดียวครับ สารเนื้อผสมคือ สารที่เป็นองค์ประกอบมากกว่า1ชนิด ซึ่งมองเห็นแล้วเป็นสารที่ไม่กลมกลืนกัน โดยเมื่อนำสารนั้นไปทดสอบสมบัติของสารแล้ว จะแสดงสมบัติไม่เหมือนกันหมดทุกส่วน ตัวอย่างของสารเนื้อผสมก็คือ พริกกับเกลือ ดิน และน้ำกับน้ำมันครับ การแบ่งสารโดยใช้การละลายน้ำเป็นเกณฑ์ สามารถแบ่งสารออกได้เป็น2ประเภท คือ สารที่ละลายน้ำได้กับสารที่ไม่ละลายน้ำครับ สารที่ละลายน้ำได้ คือสารที่สามารถผสมกลมกลืนกับน้ำได้ดี กลมกลืนโดยที่สารเห็นเป็นเนื้อเดียว ยกตัวอย่างเช่น น้ำตาลทราย และเกลือแกง เป็นต้นครับ สารที่ไม่ละลายน้ำคือ สารที่ไม่สามารถผสมกลมกลืนกับน้ำได้ ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันพืช ทราย และก้อนหิน เป็นต้นครับ การแบ่งสารโดยใช้ความเป็นกรดเบสเป็นเกณฑ์ สามารถแบ่งสารออกได้เป็น3ประเภท คือ สารที่มีสมบัติเป็นกรด สารที่มีสมบัติเป็นเบส และสารที่มีสมบัติเป็นกลางครับ โดยเราสามารถทดสอบความเป็นกรดเบสของสารได้ โดยการใช้กระดาษลิตมัสนะครับน้องๆ ซึ่งกระดาษลิตมัสนี้จะมีอยู่2แบบด้วยกันครับ คือ กระดาษลิตมัสสีน้ำเงิน กับกระดาษลิตมัสสีแดง สารที่มีสมบัติเป็นกรด คือสารที่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงครับ ยกตัวอย่างเช่น น้ำอัดลม น้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว และน้ำส้มสายชูเป็นต้น
สารที่มีสมบัติเป็นเบส คือสารที่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินครับ ยกตัวอย่างเช่น สบู่เหลว แชมพู และน้ำยาซักผ้าเป็นต้น สารที่มีสมบัติเป็นกลางคือสารที่ไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสทั้งสีน้ำเงินและสีแดง ยกตัวอย่างเช่น น้ำกลั่น น้ำเกลือ น้ำเชื่อม เป็นต้น
การแบ่งสารโดยใช้การนำไฟฟ้าเป็นเกณฑ์ สามารถแบ่งสารออกได้เป็น2ประเภทคือ สารที่นำไฟฟ้ากับสารที่ไม่นำไฟฟ้าครับ
สารที่นำไฟฟ้าคือสารที่มีสมบัติยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ เช่น โลหะทองแดงและเหล็กเป็นต้น สารที่ไม่นำไฟฟ้าคือสารที่มีสมบัติไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน เช่น ไม้และแก้ว เป็นต้น
การแบ่งสารโดยใช้การนำความร้อนเป็นเกณฑ์ สามารถแบ่งสารออกได้เป็น2ประเภท คือ สารที่นำความร้อนกับสารที่ไม่นำความร้อนครับ
สารที่นำความร้อนคือสารที่ยอมให้ความร้อนถ่ายเทผ่านไปได้ เช่น หม้ออลูมิเนียม ช้อนเงิน และลวดทองแดง เป็นต้น
สารที่ไม่นำความร้อนคือ สารที่ไม่ยอมให้ความร้อนถ่ายเทผ่านไป เช่น กระดาษและไม้ เป็นต้น
หลังจากที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสารและการจำแนกสาร คงจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ หากไม่เข้าใจสามารถศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม หรือสามารถศึกษาวิดีโอการสอนอีกครั้งครับ เรามาลองดูกันนะครับว่า ความรู้ที่ได้ศึกษานั้น เรามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด ลองมาทำแบบทดสอบตามลิงก์ที่ปรากฏได้เลยครับ